ฮั่วหวีเฮาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขัน เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ทีละคน และการที่เขาร่วมมือกับเหอไซเทาได้คิดค้นนักเรียนมาท้าทายเขามากขึ้นนั้น ก็เจ๋งมาก ยิ่งมีการต่อสู้มากเท่าไหร่ เขาก็จะได้รับโลหะมีค่ามากขึ้นเท่านั้น อย่างที่เราเห็นวิศวกรวิญญาณระดับที่ห้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฮั่วหวีเฮาอีกต่อไป พวกเขาอ่อนแอเกินไป แม้ว่าแต่ละคนจะเป็นราชาวิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณอย่างน้อยห้าวงก็ตาม เขาเริ่มต้นแค่กับปรมาจารย์วิญญาณอย่างหน้าหน้า ผู้ซึ่งควรจะแข่งขันในการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณครั้งต่อไปเท่านั้นฮั่วหวีเฮาเริ่มแค่เล็กน้อย เพราะวิญญาณยุทธของเธอคือวิญญาณ และในระหว่างการต่อสู้ฮั่วหวีเฮาก็จับวิญญาณพยาบาทได้ ตามนิยายต้นฉบับ หลังจากการต่อสู้จบลง หน้าหน้าไปหาฮั่วหวีเฮาและขอร้องให้เขาคืนวิญญาณให้กับเธอ ในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็เห็นด้วย และต่อมาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งคนต่อไป คือนักดาบผู้บ้าคลั่งจีเจียนเฉิน ดังที่เราได้กล่าวไปแล้ว เขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณประเภทดาบ เมื่อฮั่วหวีเฮามองเข้าไปในดวงตาของเขา เขามีเพียงความคิดเดียว ผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้ว แต่ฮั่วหวีเฮาก็ระวังตัวอยู่ บางครั้งคนบ้าก็แย่กว่าคนมีสติเสียอีก จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาคือดาบ มันเป็นเพียงดาบธรรมดาที่ไม่มีความสามารถอันทรงพลังใดๆ พลังวิญญาณโดยกำเนิดของเขามีเพียงอันดับที่สามเท่านั้น เขาแทบจะไม่สามารถฝึกฝนได้เมื่อเขายังเด็ก อย่างไรก็ตาม เขาตกหลุมรักดาบของเขา เมื่อจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาตื่นขึ้น เมื่อเขาอายุได้หกขวบ ไม่มีอะไรในดวงตาของเขา นอกจากดาบ เขาฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งทุกวินาที และในที่สุดเขาก็เหนือกว่าคนอื่นๆ เมื่อเร็วๆนี้ เขายังสามารถเอาชนะวิศวกรวิญญาณอันดับที่เจ็ดได้ ต่อมาวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำสองวง ลุกขึ้นจากเท้าของนักดาบผู้บ้าคลั่ง ตามทฤษฎีแล้ว เขาควรจะแข็งแกร่งกว่าฮั่วหวีเฮามาก แล้วใครจะชนะ จีเจียนเฉิน รวมเข้ากับดาบของเขา และฮั่วหวีเฮาได้ปลดปล่อยพลังทางจิตวิญญาณ กระดูกทางจิตวิญญาณ และวงแหวนวิญญาณทั้งหมดของเขา ด้วยศักยภาพสูงสุด เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เขามีหลายวิธีในการจัดการกับนักดาบ แต่เขาไม่ได้ใช้ทักษะทางจิตวิญญาณของเขา จีเจียนเฉิน ต้องการเห็นหมัดของฮั่วหวีเฮา ซึ่งเขาเคยใช้กับคู่ต่อสู้ของเขาก่อนหน้านี้ จีเจียนเฉินยังเปิดเผยเจตนาดาบของเขาต่อหน้าฮั่วหวีเฮาโดยไม่อดกลั้น พวกเขาจะตัดสินการต่อสู้ครั้งนี้ ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด ความตั้งใจจะแข็งแกร่งขึ้น หมัดทองคำของฮั่วหวีเฮาชนกับปลายดาบดาวตกทำให้มีการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อหมัดและดาบปะทะกัน ทุกคนรู้สึกว่าอากาศโดยรอบสลายตัว ทุกสิ่งบิดเบี้ยว และไม่สมจริง หมัดของฮั่วหวีเฮาเผยให้เห็นเลือด แต่นักดาบก็มีบาดแผลเช่นกัน สุดท้ายเขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้ จากนั้นฮั่วหวีเฮาก็ตกอยู่ในสภาวะการทำสมาธิลึกในสนามประลอง นี่เป็นเรื่องปกติสำหรับปรมาจารย์วิญญาณ แต่เมื่อเรื่องนี้กินเวลาถึงสองเดือน อาจารย์ฟานอี้ก็เริ่มกังวล และเขียนจดหมายถึงสถาบันสื่อไหลเคอร์ ผู้อาวุโสเฉียนเหลามาถึงทันที เขาตรวจสอบฮั่วหวีเฮาและบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี และฮั่วหวีเฮากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลองนึกภาพฮั่วหวีเฮานั่งสมาธิในเวที เป็นเวลาหกเดือน มีเต็นท์ตั้งไว้ใกล้เขา และมีอาจารย์คอยดูแลเขา เกิดอะไรขึ้นกับฮั่วหวีเฮา พูดง่ายๆก็คือ ความแข็งแกร่งทางจิตของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลง มีการฝึกฝนจิตวิญญาณ และความแข็งแกร่งทางจิตใจมากมาย นี่เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นผลให้ทะเลจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮาขยายจนมีขนาดเท่ามหาสมุทร จากนี้ไปพลังจิตของเขาจะถึงระดับที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นเพียงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการปรับปรุงจิตวิญญาณของเขาฮั่วหวีเฮาถอดผนึกอีกสองอัน ออกจากพลังจิตของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิง ในกระบวนการนี้ แม้ว่าการเติบโตจะเป็นเพียงในด้านจิตใจเท่านั้น และไม่เกี่ยวข้องกับพลังทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮา แต่เขาก็เริ่มเข้าใจว่าพลังทางจิตและจิตวิญญาณของเขาเป็นทั้งพลังของเขา เพียงแค่แสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันฮั่วหวีเฮายังค้นพบอีกว่าวงแหวนวิญญาณสามในสี่วงของเขาเป็นสีดำในความเห็นของเขา พวกมันทั้งหมดอยู่เหนือระดับพันปี แน่นอนว่าของการดูดซับต้นกำเนิดวิญญาณของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม หลังจากจีเจียนเฉิน หลังจากพ่ายแพ้ให้กับฮั่วหวีเฮาแล้ว จีเจียนเฉินมักจะท้าทายและเปรียบเทียบออร่าของพวกเขา ในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนกัน และฮั่วหวีเฮาเชิญเขาเข้าร่วมสำนักถัง นอกจากนี้ในตัวอย่างยังมีโครงเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหน้าหน้าอีกด้วย กล่าวคือฮั่วหวีเฮาสัญญาว่าจะช่วยเธอ เนื่องจากพ่อแม่ของเธอ หรือวิญญาณของพวกเขาถูกคุมขังโดยสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เนื่องจากจิตวิญญาณการต่อสู้ของหน้าหน้าเป็นวิญญาณ เธอจึงได้รับเลือกจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ด้วย พวกเขาใช้พ่อแม่ของเธอเป็นข้อต่อรองกับหน้าหน้าให้ยอมจำนน ตอนนี้เมื่อเห็นความสามารถของฮั่วหวีเฮาแล้ว เธอจึงบอกทุกอย่าง และขอให้ฮั่วหวีเฮาช่วยพ่อแม่ของเธอ ปรากฏว่าพ่อแม่ของหน้าหน้าเสียชีวิตแล้ว แต่วิญญาณของพวกเขาถูกคุมขัง โดยสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และถูกทรมานทุกวัน หน้าหน้าไม่อยากให้พ่อแม่ของเธอต้องทนทุกข์ทรมาน เธอจึงขอให้ฮั่วหวีเฮาช่วยพ่อแม่ของเธอ และชำระดวงวิญญาณของพวกเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นการปลดปล่อยพวกเขา เมื่อพิจารณาจากตัวอย่างในแอนิเมชันแล้วฮั่วหวีเฮาและหน้าหน้าบุกเข้าไปในสาขา ของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างกล้าหาญท้ายที่สุดเพื่อช่วยหน้าหน้าเขาต้องไปที่สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แม้จะเป็นเพียงสาขาหนึ่งแต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสำนักนั้นด้วยตอนนี้เราจะแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ความแข็งแกร่งของสำนักนี้ไม่อ่อนแอเกินไปกว่าสำนักนิกายกายสิทธิ์มันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะได้เห็นว่าฮั่วหวีเฮาและหน้าหน้าเดินทางไปหาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายได้อย่างไรเขียนความคิดเห็นคุณคิดว่าการปะทะกันกับสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะจบลงอย่างไรขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ